มึงตามถูกช่องกันหรือยังคะอีช้อย ช่องจริงต้องมีเสื้อเขียวดร.มัลลิกาไลฟ์สด ช่องจริงต้องสามารถไลฟ์สดแล้วด่ามึงได้ ช่องจริงต้องสามารถต่อปากต่อคำกับพวกคุณได้ นี่คือช่องจริงค่ะ ใหญ่กว่าอีเรื่องเกี่ยวกับขี้หมาหนังตดว่าใครจะฟ้องหมิ่นประมาทกูคือว่าตอนเนี้ยดร.มัลลิกาไลฟ์สดอยู่แล้วเสือกมีคนมาถามว่านี่ช่องจริงไหมอันนี้กูรันทดยิ่งกว่าค่ะ รันทดยิ่งกว่ามีข้าบดีนั่นนี่มานั่งฟ้องดร.มัลลิกาว่าหมิ่นประมาทด้วยกันอย่างนั้นอย่างนี้ขี้หมาหนังตด โอ้ยขี้หมาหนังตดค่ะ ไอเรื่องที่กูดร.มัลลิกาแคร์มากกว่าคือว่า ดร.มัลลิกามานั่งไลฟ์สดแล้วมีคนถามว่านี่ช่องจริงหรือไม่ อันนี้แคร์กว่ามากค่ะ อันนี้แคร์มากค่ะ